ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย
AIS ฉลอง 21 ปี แจกโชคกว่า 21 ล้าน แค่กดดอกจัน 544 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้
เอาละครับ หลังจากที่เราเที่ยวที่ฟาร์มโชคชัยนะครับ
เหนื่อยแล้วก็หิว
อำเภอปากช่องมาเกือบทั้งวันสนุกมาก
ครับ ครับ
เราได้เห็นวัวนะครับ ไปให้นมวัวไปรีดนมวัว
ดูโชว์
ไปดูบรรยากาศคาวบอย
ครับ
ทีนี้เราต้องทำให้มันแบบคาวบอยครบสูตร
ครบ
ด้วยการรับประทาน
แฮมเบอร์เกอร์
ครับในร้านโชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์สเต็กเบอร์เกอร์
สเต็กเฮาส์ สเต็กเบอร์เกอร์ขอโทษที
สเต็กเฮาส์อยู่ด้านโน้นอันนี้เป็นสเต็กเบอร์เกอร์
โอเคแล้ววันนี้มี
นะฮะ เป็นใครครับ
แขกคนพิเศษ นะครับคุณจุ๋ยนั่นเองนะครับคุณจุ๋ยครับ
คุณจุ๋ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจุ๋ยดูแลในส่วนของเบอร์เกอร์
สวัสดีครับ
ก็จะเป็นดูแลในเรื่องของการตลาดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะ
โอเคงั้นมาว่ากันเลยว่า
อ้าว
chokchai สเต็กเบอร์เกอร์เนี่ยมีอะไรที่เป็นเมนูเด็ดเลยครับ
ที่เอาว่าผ่านมาต้องสั่ง
โอ้โห ตอนนี้นะคะก็มีเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
ก็คือโชคชัยวากิวสเต็กเบอร์เกอร์นะคะ
วากิวนี่เดี๋ยวโทษครับวากิวคือ
วากิว ก็คือเนื้อโคสายพันธุ์ทาจิมะวากิวซึ่งเป็นโคสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่าเรานำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นโคขุน
เกิดที่ญี่ปุ่นไปโตที่ออสเตรเลีย
เกิด ลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่งครับ แล้วก็เนื้อนี่จะแบบนุ่มมาก
นะ
ใช่
ครับ
ลักษณะเด่นของโคสายพันธุ์ทาจิมะเนี่ยเขาก็จะมีไขมันแทรกที่สูง
อ๋อฮะ
แต่ว่าไขมันตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเป็นไขมันที่ดีมีประโยชน์เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงซึ่งตัวนี้ก็คือโอเมก้า
อ๋อ
3 โอเมก้า 6 เวลาทานไปปุ๊บจะไปลดคอเลสเตอรอล
โอ้ อ๋อ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ทาน ไขมันเข้าไปฆ่าไขมันในเส้นเลือด
โอเค อ๋อ
ดูสิครับเห็นไหมครับทานทุกวันไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนเลยเพรียว
เห็นไหมฮะสวยอย่างนี้นะ
เออ ครับผมอ่ะถ้าเธอเป็นผมไม่ทานเนื้อครับผมต้องรับประทานอะไรดีครับ
ค่ะ ก็จะมีหมูก็มีนะคะก็เป็นหมู
ครับ
full option จัดเต็ม
หมู full option จัดเต็ม
เต็มจริงๆอะดูเนี่ยฮะ
จัดเต็มเต็มจริงๆเลยค่ะอย่างใหญ่ทีนี้
อันนี้เรียกว่าล้นเลยทีเดียวครับไม่ใช่เต็มอย่างเดียวฮะ
option เราก็จะมีทั้งเชดดาร์ชีสนะคะเบคอนย่างกรอบๆเกรียมๆแล้วก็
อ๋อ
หอม
หอมหัวใหญ่
grill onion
ครับผม
เดี๋ยวนี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้คงจะคุ้นเคยกันดีนะฮะอันนี้เรียกว่า
ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่
French chip นะฮะ
เป็นชิป
เฟรนช์ฟรายอันนี้ครับ
ลูกชิ้น
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อก็มีลูกชิ้นหมูก็มี
อันนี้หมูหรือเนื้อครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นหมูค่ะ
น่าจะหมูอันนี้น่าจะเนื้อ
ถ้าตัวเข้มๆสีเข้มๆหน่อยก็จะเป็น
ไหนผมขอรออันนี้ก่อนเลยฮะ
ดูสินี่ไม้นี่ไม่มาเล็กๆไม่มีนะใหญ่
ลูกชิ้นโชคชัยนี่จะมีเนื้อแบบเน้นๆ
โอ้โห
เนื้อ
แบบ
ผสมเครื่องเทศให้รสชาติที่ค่อน
คือเรียก
ขออนุญาตชิมนะครับ
ข้างจะเข้มข้น
ว่ากินลูกสองลูกก็อิ่มแล้วอะ
อืม
เป็นไง
อืม บอกครับ
โอเคให้ได้ครับ อันนี้เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ
นะครับทีนี้ผมขอลอง เบอร์เกอร์ของโชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์
แต่ตอนทานต้อง มันต้องอาจจะ
ต้องมีแท็กติกนิดนึงในการที่แบบว่า
เหรอฮะต้องยังไงครับเพราะมันชิ้นใหญ่มาก
กดค่ะกดใช่จะมีเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันแบบว่าใหญ่
นี่แบบ
จัดเต็ม
เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใส่ซอสก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ต้องยังไงนะ <laughs> คือออกสื่อเดี๋ยวมันเลอะเทอะ
นี่นะมั้ง โอ้โหนั่นนะฮะทีมงานก็น้ำลายไหลกันเลย
ซอสของเราจะเป็นซอส original ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของโชคชัย
ครับ เพาะเลยโอเค โอ้โหเป็นไง
อือหือ
ยอด
เอาเป็นว่าผมไปทานแบบมุมมามนอกร้านดีกว่า
นี่ตรง จริงๆจริงๆคอนเซ็ปต์ของที่นี่คือมันต้องเลอะๆหน่อย
ใช
ใช่ใช่ใช่
่ Tasty can be
ครับ
เพราะเขา
messy
ใส่ให้ก็เลยจัดอะไรนะฮะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
full option
จัดเต็มเลย
ค่ะ
เอาลองครับลองครับวากิว
ลองครับ
ของคุณจุ๋ยก็อันนี้ครับเดี๋ยวคุณ
คุณจุ๋ยก็ ขอบคุณค่ะ
เราไงฮะเราจะทานพร้อม
<laughs> ไม่เดี๋ยวคุณจุ๋ย
นี่เราเบื่อเบอร์เกอร์แล้ว
กันเหรอฮะหรือยังไง
ใช่เดี๋ยวคุณจุ๋ยจะเลอะเทอะครับ ผมไม่ซอสด้วยโอเค
ลองชิมนิดนึงแล้วกัน
ก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านมานะครับหรือว่าไปเที่ยวทางเขาใหญ่หรือไปปากช่องแล้วก็แวะมาที่นี่นะครับก็มีอาหารอร่อยๆนะครับมีเรื่องของเบอร์เกอร์ต่างๆมากมายแล้วก็เรื่องของลูกชิ้นด้วยอันนี้ลูกชิ้นนี่คราวที่แล้วผมมามีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีมานานแล้ว
อ๋อเหรอครับแต่ผมว่าจะไม่ได้สั่งนะครับก็ถ้าเกิดแวะมานะครับผมว่าใช้ได้เลยแล้วก็อร่อยมากเรียกได้ว่าถ้ามาเนี่ยเราได้แบบคุ้มค่ากับการที่เราจะต้อง
ก็มาทานได้
รับประทาน
ใช่แต่จริงๆแล้วถึงนี้ไม่ต้องมาถึงปากช่องนะ
ครับ
ได้กินเหมือนกัน
ใช่
นะไปเปิดแล้วที่ไหนนะ
สยามพารากอนค่ะชั้น
นั่น
อืม
จีกูเม่
ไปเลยตรงนู้นไป
นะฮะ
มาร์เก็ต
ตรงนู้น เหมือนกันเลย
อืม
ขอตัวไปกินก่อนละ
ได้ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวผมวางก่อนครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ต้องขอบคุณคุณจุ๋ยมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
ที่ให้ข้อมูลนะครับ
ยินดีค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการวันแมนโชว์นะครับแล้วรู้สึกว่าชอบนะครับก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับฟาร์มโชคชัยและถ้าเกิดว่าหิวนะครับก็มาที่นี่เลยนะครับโชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์นะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสามคนคงต้องขออนุญาตนะครับรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ตามอัธยาศัย
ได้
เดี๋ยวผมจุ๋ยครับน้ำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ดื่มครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคงั้นลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ โอ้โหนี่แล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ย มันเยอะมากเลยฮะเอาคุณแซนคุณกินสักหน่อยสิครับวากิวอ่ะ
กินไปแล้ว
อ๋อกินไปแล้วเหรอ